สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ จากฝั่งยุโรป สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เนี่ยกำลังจับตาดูเรื่องโครงสร้างองค์กรของ X แพลตฟอร์มของ Elon Musk เนี่ยครับ โดยเฉพาะเอ่อหลังจากที่ xAI เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ยิ่งน่าสนใจเลยทีนี้
ใช่ค่ะ คือเรื่องมันซับซ้อนขึ้นนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่า อี ยู เขามองหาอะไรอยู่ แล้วมันไปเกี่ยวกับกฎหมายเอ่อ Digital Services Act หรือ ดี เอส เอ ยังไงบ้าง แล้วก็มีประเด็นอะไรที่แบบน่าสนใจจากข่าวล่าสุดล่าสุดบ้างนะครับ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นก็คือ อี ยู เขาขอข้อมูลเพิ่มเรื่องการปรับโครงสร้างบริษัท X นี่แหละ
อืม ใช่ค่ะ แล้วที่มันสำคัญนะคะก็คือสถานะของ X เอง คือ X เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่มาก หรือ วี แอล โอ พี นะคะ ภายใต้กฎ ดี เอส เอ
อ๋อ วี แอล โอ พี
ค่ะ ซึ่งพอเป็น วี แอล โอ พี แล้วเนี่ย กฎเกณฑ์ต่างๆ มันก็จะเข้มงวดกว่าแพลตฟอร์มทั่วไปเยอะเลย ทั้งเรื่องการจัดการเนื้อหา ความโปร่งใสอะไรพวกเนี้ยค่ะ การที่ อี ยู เข้ามาดูเรื่องโครงสร้างองค์กรเนี่ย ก็คือเขาอยากจะแน่ใจว่าเออการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะไม่กระทบกับความสามารถหรือความรับผิดชอบของ X ในการทำตามกฎ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมีบริษัท เอ ไอ อย่าง เอ็กซ์ เอ ไอ เข้ามาแบบว่า เอ๊ะ มันจะมีการใช้ข้อมูลหรือมีอิทธิพลอะไรต่อแพลตฟอร์มหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นค่ะ
เหมือนโดนส่องด้วยแว่นขยายเลยนะครับตอนนี้ ขยับตัวทำอะไรก็คือโดนจับตามองหมดเลย แล้วก็มีรายงานจากบลูมเบิร์กด้วยใช่ไหมครับว่า อี ยู อาจจะเอ่อประกาศค่าปรับ X ได้ เร็วๆนี้อาจจะก่อนช่วงหยุดพักร้อนสิงหานี้ด้วยซ้ำ
อืม มีข่าวออกมาแบบนั้นค่ะ แต่ทางโฆษก อี ยู ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะ
ครับ แต่ถ้าผิดจริงขึ้นมานี่ค่าปรับไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ อาจจะสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั่วโลกเลย แล้วถ้าผิดซ้ำนี่อาจจะโดนแบนในยุโรปได้เลย โห หกเปอร์เซ็นต์นี่มันดูรุนแรงมากเลยนะครับ มีความเป็นไปได้แค่ไหนครับว่า อันนี้คือแค่ขู่หรือว่า อี ยู เขามีหลักฐานจริง ๆ จังๆ แล้ว
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือค่าปรับระดับนี้เนี่ย มันสะท้อนหรือว่า อี ยู เขาจริงจังกับการบังคับใช้ ดี เอส เอ มากๆ การจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย อี ยู ก็ต้องมีหลักฐานที่เอ่อค่อนข้างหนักแน่นพอสมควร และประเด็นเรื่องโครงสร้างองค์กรเนี่ย มันก็ไม่ได้มาลอยๆนะคะ มันเชื่อมโยงกับการสอบสวนเรื่องการละเมิด ดี เอส เอ ที่ อี ยู เขาเริ่มกับ X ไปตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วนู่นเลย
อ๋อ ที่สอบสวนมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมีหลายประเด็นเลย แล้วหนึ่งในนั้นที่แบบถูกจับตามาก แล้ว อี ยู ก็เคยเอ่อแสดงความกังวลไว้ตั้งแต่ปีก่อนก็คือเรื่องเครื่องหมายถูกสีฟ้านี่แหละค่ะ
อ๋อ ไอ้ติ๊กถูกสีฟ้าที่เมื่อก่อนคือต้องยืนยันตัวตนจริง ๆ แต่ตอนนี้คือใครจ่ายเงินก็ได้ไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเลยที่ อี ยู มองว่ามันอาจจะเป็นปัญหา อาจจะเข้าข่ายการออกแบบที่หลอกลวงหรือ deceptive design ก็คือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละค่ะ เพราะเดิมทีเนี่ยเครื่องหมายนี้มันทำให้คนเข้าใจว่าบัญชีนี้เชื่อถือได้นะผ่านการตรวจสอบแล้ว
ครับครับ
ตั้งเฉยๆ อี ยู ก็เลยกังวลว่า เอ๊ะ มันจะทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่าเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือหรือตัวตนจริง ๆ ของบัญชีนั้นๆ เหมือนสร้างความน่าเชื่อถือปลอมๆ ขึ้นมาได้อะไรแบบนั้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนเป็นการปะทะกันระหว่างเอ่อโมเดลธุรกิจที่อยากได้เงิน กับฝั่งที่อยากให้ข้อมูลมันโปร่งใสจริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ๆ แต่เหมือนว่าทาง X เขาก็พยายามตอบโต้อยู่นะครับเรื่องนี้ เห็นว่าเมื่อต้นเดือนนี้เองเพิ่งจะมีการแบบเน้นย้ำข้อจำกัดความรับผิดชอบ หรือ disclaimer เกี่ยวกับความหมายของติ๊กถูกสีฟ้าให้ชัดขึ้นอีก การทำแบบนี้พอจะช่วยให้รอดไหมครับ เรื่อง deceptive design หรือว่าค่าปรับ หรือ อี ยู อาจจะมองว่าเออแก้ที่ปลายเหตุไปหน่อย
อันเนี้ยก็คงต้องรอดูท่าทีของ อี ยู ต่อไปละค่ะ การเพิ่ม disclaimer เข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะถือว่าเออพยายามให้ข้อมูลชัดขึ้นนะ แต่คำถามคือมันพอไหมที่จะแก้ความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนใช้ทั่วไปได้จริง ๆ หรือมันเป็นแค่การปรับเล็กๆ น้อยๆ เพื่อแบบลดความเสี่ยงทางกฎหมายเฉยๆ คือถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ขึ้นนะคะ การที่ อี ยู ไล่บี้ X เข้มๆ แบบนี้ตั้งแต่โครงสร้างองค์กรยันฟีเจอร์อย่างติ๊กถูกสีฟ้าเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณที่ดังมาก ๆ เลยนะ ไปยังบริษัทเทคใหญ่ ๆ เจ้าอื่นด้วยว่า ดี เอส เอ เนี่ยไม่ใช่แค่กฎหมายบนกระดาษนะ แต่บังคับใช้จริงจังนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรโดยเฉพาะถ้ามีเทคโนโลยีซับซ้อนอย่าง เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวเนี่ย ยิ่งจะโดนตรวจสอบละเอียดขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ ชัดเจนเลย
ค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าการกำกับดูแลมันยังใช้ได้ผลอยู่
สรุปก็คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป ก็คือ อี ยู กำลังเพ่งเล็ง X แบบใกล้ชิดมากๆ ในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งเรื่องโครงสร้างองค์กรที่อาจจะไปโยงกับ xAI แล้วก็การทำตามกฎ ดี เอส เอ โดยเฉพาะไอ้ประเด็นติ๊กถูกสีฟ้าเนี่ยที่ยังเป็นเรื่องอยู่ แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้เรื่องค่าปรับก้อนโตในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่าเออในยุคที่แพลตฟอร์มโซเชียลใหญ่ๆ เนี่ยเขาปรับโครงสร้างองค์กรกัน แล้วก็อาจจะผนวกเข้ากับเทคโนโลยี เอ ไอ มากขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อวิธีการที่เรากำกับดูแลเนื้อหาบนโลกออนไลน์ ความโปร่งใสของอัลกอริทึม แล้วก็ความรับผิดชอบของแพลตฟอร์มพวกนี้ในระยะยาว การตรวจสอบ X ของ อี ยู ครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น ของการต่อสู้ทางกฎหมายทางนโยบายที่ซับซ้อนกว่านี้ในอนาคตก็ได้นะคะ